เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว
เริ่มเลยมาจ้าง
พร้อมไหมนะครับอ่าพร้อมนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพิมจ
สวัสดีค่ะ
ีเป็นไงบ้างหายหน้าหายตาไปตั้งนาน
ไม่ได้หายไปไหนอยู่ที่เดิมค่ะ
เออ
ยังอยู่ปกติเลย
เขาเรื่องเลยดีกว่า มีกระแสว่าทำไมไม่ค่อยเห็นสัมภาษณ์เลย
อ๋อ เพราะว่าคิวสัมภาษณ์ยาวมากยาวมากจริง
เออ
ๆ แบบเราก็ยืนรออยู่นะ พี่ๆอะไม่เห็นหนู คือทุกคนอะสัมภาษณ์กับพี่อยู่แล้วหนูก็ยืนอยู่ไกลๆว่าเมื่อไหร่หนูจะถึงคิวหนูสักทีนะ พี่มาจ่างหนูเจอพี่มาจ่างบ่อยมาก
อ่า
แต่หนูมันไม่เคยถึงคิวหนูเลย
เออ เอ
อ่า
เออ
อ
เออ เข้าไม่ถึง ไม่ใช่หนูเข้าไม่ถึงนะสื่ออะหนูอะเข้าหาสื่อไม่ถึงเอง
เอ
อ่าอ่าอ่า
อ
เขา
อ่า
เพราะหลายคนหลายคนบอกว่าอ่า
ดังไง
ไม่ค่อยเห็นพิมจี
คนที่เป็นดารามาเนี่ยจะเห็นแต่กรุ๊ปอย่างเดียวเลยไม่เห็นพิมจิเลย
หนูว่าเข้าคิวแล้วมันไม่ถึงสักทีไง กว่าจะถึงคิวหนูนะเที่ยงคืนแล้วค่ะ ต้องคือกลับห้องนอนแล้ว
เออ เออก็เลยแบบว่าเราก็เลยเหมือนแบบว่า move ออกไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นี่แล้วเมื่อคืนนะคะ คือดีใจมากที่เมื่อคืนอ่ะพี่ๆหนูเห็นพี่ๆไลฟ์กันอยู่นะเออ
อ่า
แล้วพี่ๆก็ไลฟ์กันใช่ไหมคะ แล้วพี่ก็พูดถึงหนูว่าหายไป คือพี่ๆเขายังเอ็นดูเราอยู่เขายังพูดถึงเราอยู่วันนี้ก็เลยเดี๋ยววิ่งมาเลย พี่คะสัมภาษณ์หนูหน่อยค่ะเออ
อ่า อะไรยังไงแล้วฟีดแล้วเป็นยังไงเราแบบ feedback ที่แบบหลายคนถามหาว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไปไหนทำไมเราปีกปีกวิเวกแบบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ซึมมากคือไม่ได้ปลีกวิเวกอย่างที่บอกนะคะ สปอนเซอร์ของเราเยอะมาก คือบางทีอะหนูเข้าคิวปุ๊บแล้วแบบพรุ่งนี้หนูอะมีโพสต์งานสปอนเซอร์หนูก็แบบ
อ่า อ่า
จะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวฉันขึ้นไปถ่ายงานสปอนเซอร์ก่อนดีกว่า ก็เลยขึ้นไปถ่ายงานสปอนเซอร์แต่เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวหนูจะนอนน้อยเพื่อพี่ๆเองหนูจะปรับปรุงตัวนะคะ
คือการันตีที่ผ่านมาหนูไม่ได้เชิด
หนูไม่ได้เชิดหนูต่อคิวอยู่หนูอยากจะให้แบบไปเปิดกล้องวงจรปิดโรงแรมมากว่าพิมจิรายืนอยู่อย่างเงี้ย
เออ อ่า
ไม่ได้คิวสักที
เออแล้วยังไงแล้วแล้วเราก็คือนะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะเคลียร์แล้วจะนอนน้อยให้สื่อเลย
ใช่แต่จริงๆอะไม่เคยหายนะล่าสุดเมื่อคืนมีคนบอกว่าน้องพิมอะไม่อัพรูปเหมือนจังหวัดอื่นเลย พี่คะหนูอยู่เชียงใหม่มาห้าวันหนูอัพไปสิบหกรูปแล้วมันยังไม่พออีกเหรอ
เอ
อ่านึกออกปะ
อไม่ถือ ถือว่าวันนี้พิมจีอัดอั้นไหมเพราะว่าวันนี้ถือสัมภาษณ์ทีเดียวแล้วคือจบเลย
อัดอั้นมากคือหนูอะไม่ได้หายไปไหน
เออ
แต่ว่าหนูอะได้รับ feedback จากพี่ๆแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่ยังเอ็นดูหนูอยู่นะ ปรับปรุงตัวแน่นอนเดี๋ยววิ่งเข้ามาหาคนแรกเลยหนูว่าหนูได้สัมคนแรกเลยนะของวันเนี้ย
อ
เอ
อ่ะ
่า
อ
มาวิเคราะห์กันหน่อยเราชุดว่ายน้ำวันนี้เรารู้สึกว่าเออ
ชุดว่ายน้ำวันนี้เออ
มีร้อยคะแนนเราทำไปแล้วกี่คะแนนครับวันนี้
สองร้อยห้าสิบค่ะเต็มร้อยเพราะว่าต้องใส่เต็มคือพิมอะเคยซ้อมกับกระจกเราใช่ไหมเรารู้สึกว่าถ้าเราใส่ร้อยอ่ะมันสวยแค่หน้างาน
เออ
แต่ถ้าเราใส่สองร้อยห้าสิบมันสวยถึงทีวีด้วย วันนี้เลยให้คะแนนตัวเองสองร้อยห้าสิบเลยค่ะ
เออหลายคนหลายคนก็ชมนะว่าเราเปิดมาดีนะ
เออครับ
แต่วันนี้ไม่ได้เปิดไง
หมายถึงว่าในกลุ่มเราไงกลุ่มภาคเราอ่ะเออ
วันนี้ไม่ได้เปิดอ่ะ อ๋อในกลุ่มภาคโอเค ก็คืออยากให้ทำให้โชว์สนุกค่ะทุกครั้งที่เราได้เปิดอ่ะเราอยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยโชว์เนี้ยมันน่าดูเพราะว่าทุกโชว์ที่ออกไปมันในนามของมิสแกรนด์
เอ
อ่าเราก็เลยอยากทำโชว์มิสแกรนด์ให้สนุกสนานเราก็เลยแบบว่าตั้งใจทำทุกรอบเลย ดีใจนะคะที่พี่ณวัฒน์แล้วก็ทุกคนเห็นความตั้งใจนะคะ
เออถามพิมจีหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ได้ข่าวว่าทำเบื้องหน้าเบื้องหลังเราแบบว่าคิดเองนู่นนี่นั่นเสื้อผ้าลุคแต่ละวันคือเราทำเองหมดเลย
อ่าก็จะอยู่กับพี่เลี้ยงค่ะ อยู่กับพี่เลี้ยงสองคนใช่ไหมก็จะคิดว่าวันนี้ต้องทำอะไร คือจริงๆอะพี่แบบ
อ่า
fitting ชุดมาแล้วประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชุด แต่คุณพี่เลี้ยงค่ะ ไม่พอ ตอนนี้ ร้อยห้าสิบ ชุดแล้ว
อ่า
รีวิวกันไม่หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวขากลับจะมีชุดกลับอีกนะคะ ไม่ได้มีแค่ชุดมาอย่างเดียวนะเออ
เออ ตอนนี้ทางทีมให้กำลังใจไงบ้างไม่ว่าจะเป็นพี่แอมอิงฟ้าเอยรุ่นพี่เอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ คือทุกคนอ่ะเขาก็จะให้กำลังใจว่าเป็นมิสแกรนด์อ่ะมันเหนื่อยนะ แต่สำหรับพิมอะพิมแบบว่าพิมไม่เหนื่อยเลยพิมสนุกพิมชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ
อืม
จะทำให้เต็มที่ไม่เสียชื่อมิสแกรนด์กรุงเทพแน่นอนค่ะ
โอเค
เอออ่ะฝากหน่อยฝากโหวตฝากด้อมอะไรเลยเอา
อ่า อ่าฝากด้อมนะคะ ด้อมพิมพ์จิพิมพ์ใจนะคะ ไม่มีพอพานการันนะพิมพ์จิพิมพ์ใจพิมพ์ในแอปไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากโหวตด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีโหวตข้าวขวัญใจนะคะ Fast Tag ห้าคนใน Facebook Page ของ Miss Grand Thailand นะคะ ฝากโหวตพิมพ์ด้วยนะ หวานขนาดนี้ต้องได้มงขวัญใจแล้วไหมอ่ะ
เอ
เอ
อ่า
อ
อ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะล
ะ
ะ
ดนะให้เพื่อนเลยไหม
อ่ะ insert หน่อย insert หน่อย